ครับสู่แก้ประเด็นครับแก้ประเด็นช่วงนี้มาพูดคุยกันในเรื่องของธกสพร้อมเดินหน้าพักชำระหนี้ลูกหนี้ธกสนะครับตามนโยบายของรัฐบาลกันเลยงอม
ค่ะ
วันนี้เราพูดคุยกับท่านพยุงศักดิ์ โภคภิรมย์ครับรองผู้อำนวยการธกสฝ่ายกิจการภาคใต้ครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องเลยกันว่า
ค่ะ อืม
นโยบายรัฐบาลออกมาแล้วมาตรการนี้เป็นผันปลื้มมั้งครับ
ครับ ครับมาตรการนี้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์นะครับที่ส่งผล กระทบจากโควิดนะครับก็ยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควรนะครับ
ครับ อืม
โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยเนี่ยก็ยังมีปัญหานะครับได้รับความเดือดร้อนอยู่นะครับพยานเนี่ยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
อืม
26 กรกฎาคมที่กันยาที่ผ่านมานะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็มีมตินะครับที่จะดูแลเกษตรกรและก็บุคคลทั่วไปที่มีหนี้ที่ธกส.
อืม
อืม
ไม่เกิน 300,000 บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับได้รับการช่วยเหลือโดยการพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา3 ปีครับ
ทางนี้ทางต้นทางดอก
อืม
เฉพาะ
3 ปี
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ต้องส่งทางต้นทางดอก
3 ปี
ครับแต่ถ้าเกษตรกรมีความประสงค์จะชำระก็ได้ครับ
อืม
บางคนกลัวเดี๋ยวพอถึงเวลาจะนักไป
อืม
ครับ
จะป้อนก็ได้
ครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูแลในเรื่องดอกเบี้ยให้ครับดอกเบี้ยไม่คิดครับรัฐบาลจะชดเชยให้
อืม ก็คือหยุดการชำระหนี้แต่ว่าไม่ได้คิดดอกเบี้ยในช่วงที่พักไปใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับรัฐบาลเป็นผู้จ่ายให้
อ๋อ
จ่ายดอกเบี้ยคือเอาตั้งมา
อืม
ครับ
จ่ายธกสแทน
ใช่ครับ
ค่ะ
เรานะครับเราเป็นหนี้อยู่
ใช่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 ครับ
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเกษตรกรนะครับสองส่วนนะครับเกษตรกรถ้าประสงค์จะชำระนะครับในช่วงระยะเวลาที่เข้าโครงการแล้ว
อืม
อืม
นะครับ3 ปีนี้นะครับธกส.ก็ถ้าเอาไปชำระเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นหนี้ค้าง NPL อยู่แล้วเนี่ยจะตัดต้นให้เลยดอกไม่ฟ้างอยู่
อืม อ
นะครับก็เข้าต้นได้
อืม
ืมเข้าตอนนี้เลย
เลย ดอกกาแฟนวายนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่สำหรับลูกค้าปกติถ้ามีดอกคงค้างอยู่ก่อนเข้าโครงการบางส่วนแล้วเนี่ยนะครับก็จะตัดดอก 50% ต้น 50% ก็สามารถเข้าต้นได้เลยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ
อืม อืมอ่ะ
ครับ
อืม
เอาทีนี้ลูกหนี้กลุ่มไหนมันกลับมาเดียวนอกจาก 3 เส้นแล้วเนี่ยจริงๆมันมีกลุ่มไหนเป็นกลุ่มมั้งครับ
ค่ะ อ่านอกจากสามเส้น
ครับลูกนี้นะครับก็ สำหรับ ทางเกษตรกรและก็บุคคลทั่วไปนะครับที่กู้เงินธกส.นะครับอาจจะมี เจ้าหน้าที่นะครับสวัสดิการโครงการสวัสดิการภาครัฐเนี่ย นะครับก็ใช้บริการกู้เงินจากธกส.ด้วยนะครับเช่นนี้
ครับ
ค่ะ
ครอบคลุมนะครับทุกรายที่กู้เงินธกส.ที่ไม่เกินกู้ไม่เกิน
อ๋อ
300,000 บาท
ไม่ได้
นะ
อืม
เกี่ยวครับเพื่อการเกษตรอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เป็นเกษตรกรก็ได้
อ๋อ
ไม่เป็นเกษตรกรก็ได้ที่
ครับ
อืม
เป็นหนี้อยู่กับธกส.ไม่เกิน 300,000 บาท
อืม
อืม
นะครับแต่ทางนี้ทางนั้นนะครับก็มีลูกหนี้บางส่วนที่อาจจะไม่ได้รับ การดูแลตามมาตรการนี้นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเหล่านั้นนะครับได้รับการดูแลจากรัฐบาลตามโครงการอื่นอยู่แล้ว
อื
อันนี้ก็จะไม่ได้
ม อืมอืม
นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งที่จะไม่ได้นะครับเช่นว่าลูกหนี้ ที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูตามมติครม.4
อืม
ครั้งที่ผ่านมา
อืมอืม
อันนี้ก็ถือว่ารัฐบาลได้รับการช่วยเหลือจากรัฐอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อ่า
นะครับ
อ่า
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าลูกค้าทุกคนของธกสนี่แหละที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในโครงการอื่นๆ
ครับ
แล้วก็ต้องมีเงินที่เป็นหนี้เนี่ยไม่เกิน300,000 บาทเราช่วยทั้งแมทเลยค่ะ
ใช่ครับ ช่วยทั้งเม็ดเลยครับ
ทีนี้พอแรงถึงลูกหนี้เราค่ะท่านรองคะภาพรวมลูกหนี้ทางในจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็ระดับประเทศนี่พันธุ์กันมั้ง
ครับ ระดับประเทศนะครับก็มีลูกหนี้ทั้งหมดนะครับที่สามารถเข้าโครงการได้มีสิทธิ์นะครับก็ประมาณเกือบ2,700,000
ค่ะ
ครัวเรือนนะครับ 2,700,000 ราย
โอ้ ครับ
อืม
นะครับก็ครอบคลุมหนี้ประมาณ 280,000 ล้านกว่าล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ในภาคใต้ตอนบนนะครับภาคใต้ตอนบนนี้นะครับก็ครอบคลุมลูกหนี้ประมาณเกือบแสนราย
อืม
นะครับก็นี้ประมาณหมื่นกว่าล้าน
นี่อะไร
อืม
นะครับในส่วนของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ครอบคลุมลูกหนี้ประมาณสัก30,000 กว่าราย
30,000กว่าราย
ค่ะ
30,000 กว่าราย 36,000 กว่ารายนี่ก็ประมาณเกือบ
อืม
4,000 ล้าน
อืม
นะครับก็มีเยอะเหมือนกันนะครับของจังหวัด
มีเยอะนะ
อืม
สุราษฎร์ธานีนะครับ
โอ้นะครับแต่ถ้าเป็นสัดส่วนในประเทศไทยและภาคใต้นี่ถือว่าเยอะไหมครับ
ภาคใต้ถ้าเทียบกับทางประเทศนะครับภาคใต้ก็ถือว่าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะพวกเรามีศักยภาพ
<laughs> ค่ะ
มีหนี้เยอะ
นี่
ค่ะ
เยอะกว่า300,000นะครับต้องยอมรับว่า
อืม
นะครับรัฐบาลนะครับก็ ต้องการที่จะดูแลกลุ่มเปราะบางด้วยรายย่อย
ครับ
อืม
นะครับรายย่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับการดูแลเกษตรกรหรือว่าลูกค้าทั่วไปส่วนใหญ่นะครับก็ภาคใต้เนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
ถือว่าของเรามีศักยภาพนะครับมีหนี้เยอะ
อืมค่ะ
ถ้าไม่มีศักยภาพมันเป็น
เอานะ
นี่
หนี้ไม่ได้นะอืม
จ่ายครับมี
นี่ผมทำแบบส่วนตัวนะส่วนผมตอนนี้ผมเป็นหนี้อยู่ 4 เส้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วผมมาตั้งไปปิดเส้นหนึ่งไงเป็นผมเป็นหนี้3 เส้นไปได้พัก3 ปีได้ไหมครับตอนนี้
ถ้าปิดวันนี้ท่านครับ
ครับอย่างท่านเนี่ย
ถ้าปิดวันนี้ท่านนะครับ
อันนี้จีจองตั้งนะ
เพราะว่ายอดนะครับยอดเนี่ยคิดในวันที่30
อืม
กันยาคือพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้แล้ว
อ๋อ
ครับคิดพรุ่งนี้ครับ
วันนี้ใครที่เป็นหนี้อยู่ 3 เส้น3,000ก็เอา3,000ไปปลดเลยก่อน
เออ
ครับ
เพื่อให้เลือยศ3
อ่า
เส้น
อืม
นะครับเอาละครับทีนี้ไปกันต่อนะครับว่า
นะครับ
ค่ะ
กรณีที่เกษตรกรจะเข้ารวมกับตอนนี้วิธีการการแจ้งความประสงค์ครับ
ครับนะครับก็นะครับทาง รัฐบาลนะครับกำหนดให้ยืนแสดงความประสงค์นะครับตั้งแต่วันที่1 ตุลานะครับไปถึงวันที่31 มกราคม 67นะครับเป็นระยะเวลา4 เดือนนะครับ และอย่างนี้นะครับการแสดงความประสงค์เนี่ยเกษตรกร ตัวตีนะครับ
ลูกนี้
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 อืมค่ะ
นะครับลูกนี้นะครับที่คาดว่าตัวเองจะได้รับสิทธิ์นะครับที่มีหนี้ไม่เกิน300,000เนี่ยก็สามารถยื่นนะครับแสดงความประสงค์ได้ทางแอปพลิเคชัน
เราให้ทุกคน
ค่ะ
BAAC Mobile หรือว่าแอป ธกสนะครับ
อืม
BAAC Mobile
AC Mobile นะครับก็สาม
อย่าลืมใส่ mobile เข้าไปกันทุกไหมเวลา search ห้า
ก็คือส่วนใหญ่นะครับส่วน
อืม
ครับ
ใหญ่ลูกค้าธกสก็จะมีแอปนี้อยู่แล้วแต่ถ้า
อืม
อืม
ไม่มีนะครับก็สามารถโหลดแอปได้นะครับถ้าเป็นสมาร์ทโฟน
อืม
นะครับก็ ทาง App Store กับ Play Store
อืม
นะครับถ้าเป็นไอโฟนใช่ไหม
ครับ
อืม
iPhone ก็ App Store
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเป็นพวกซัมซุงพวกนั้นก็
Android ทั่วไปก็
คือ
ครับ
อืม
ในภาพเนี่ยเราชี้เห็นเลยนะครับว่าแอปมันอยู่ผันพืชใช่ไหมครับ
นะครับ
คือยืนยันว่ามี
ใช่ครับ
อ่า
แอปเดียว
มี
มีแอปเดียว
พอตอนนี้มี
แอปเดียว
ครับ
มิจฉาชีพกันค่ะท่านรอง
อันนี้แล้วนะครับต้อง
อ๋อ
อืม
ระมัดระวังนะครับระยะนี้นะครับ
อืม
ถ้าไม่มั่นใจนะครับถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถนะครับโทรสอบถามได้นะครับที่
อืม ค่ะ
02 255 0555นะครับที่
ศูนย์
อืม
call center ของธกสหรือว่าติดต่อที่ธกสใกล้บ้านฐานก็ได้ครับให้พนักงานนะครับช่วยโหลดแอปให้
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
การแสดงความประสงค์และก็ตรวจสอบสิทธิ์นะครับต้องผ่านแอปเท่านั้น
อืม
อืม
นะครับ
แอปเรามีแอปเดียวนะครับท่านนะ
แอปเดียวครับแอปเดียวครับ
แอปนะตอนนี้ก็ผมเลยอะไรมันมีหลายแอปเลยเอิญที่ว่าทำมาใกล้เคียงคล้ายๆใกล้เคียง
ที่อาจจะคล้ายๆกัน อืม
นะ
กันนะ
แต่เมื่อท่านรองว่าทำไมไหนใจให้พนักงานทำให้ก็ได้เราจะได้มั่นใจว่าเออ
ครับก็
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกแอปแล้ว
อืม
สำหรับผู้ที่อาจจะไม่มีความสะดวกในการใช้แอปโหลดแอปนะครับก็สามารถใช้แอปของลูกๆหลานๆได้
อืม อื
อืม
นะครับ
ม
ก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับพร้อมกับเบอร์โทรที่ติดต่อได้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ธนาคารได้ตรวจสอบให้ได้นะครับว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
อืมก็คือวิธีการไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
ไม่ยากครับ
แต่ว่าเลขบัตรกับเบอร์โทร
ครับ
อ่
ครับผม
ครับนี่ก็ยันเลยหน้าเอฟอีกครั้งหนึงนะเอฟนี่
า
ครับ
จะขึ้นเป็นตัวได้นะครับท่านเป็นตัวธ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ธกสตัวสีน้ำเงินนี่แหละครับ
กสตัวนี้ ตัวสีน้ำเงินนะครับ
ตัวสีน้ำเงิน
อืม
มันจะมีตัวกสที่เป็นตัวสีเขียวนั้นไม่ใช่นะครับ
ครับ ไอตอนนี้นี่มีการปรับปรุงนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมา
อันนั้นคืออันเก่าใช่ไหมคะ อืม
อ๋อ
เป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ
อันนี้คือแอป
เดี๋ยว
นะครับ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันครับปัจจุบันครับ
ปัจจุบันนะครับพี่น้องเลยกันให้ดีนะครับนะ
อืม อ่า
แล้วก็การประเมินศักยภาพนะครับนานไหม
ค่ะ
ประเมินศักยภาพนะครับก็ธกสนี่จริงๆแล้วธนาคารนะครับก็เตรียมข้อมูลไว้แล้ว
อืม
อืม
นะครับแล้วก็หลังจาก เรายื่นความจำนงผ่านแอปไปแล้วนะครับธนาคารก็จะมีการตรวจสอบเซตนะครับแล้วก็แจ้งนะครับโดย
อืม
message ส่งไปในโทรศัพท์ที่ท่านได้ใช้
แจ้งหมายเลขไป
แจ้งหมายเลขไป
อืม
นะครับ
อืม
แจ้งไปว่าท่านมีสิทธิ์หรือไม่นะครับหลังจากนั้นนะครับทางธนาคารนะครับก็จะติดต่อท่านหรือว่าท่านมาติดต่อที่ธนาคาร
อืม
นะครับจะต้องดำเนินการนะครับแสดงความจำนงให้แล้วเสร็จภายใน31มกรา นะครับ
อืม
อืม
กรณีที่ว่าชายบุคคลค้ำประกันผู้ค้ำประกันต้องยินยอมด้วยนะครับ
อืม
อืม
ต้องยินยอมให้เข้าโครงการพักชำระหนี้ด้วย
อ๋อคนคำด้วย
นะครับเนื่องจากมีการยืดระยะเวลาออกไป
อืม
นะครับ
แสดงว่าคนที่อาจจะเข้าเกณฑ์แล้วเนี่ยแต่ว่าพอเรายื่นเรื่องไปในแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้รับสิทธิ์จะผ่านทุกคนไหมคะ
ก็มี นะครับคนที่มีสิทธิ์นะครับก็
อืม
ครับ
จะต้องมีกระบวนการ นะครับในการขั้นตอนต่างๆที่จะเข้ามาตรการได้หรือไม่เช่นว่าถ้าบุคคลค้ำไม่ยอมให้ผักชำระหนี้
อืม
อืม
ให้รีบส่งให้หมดเลยอันนี้ก็
อืม อืม
อืม
ข้ามไม่ได้เหมือนกัน
อ
อืมื
นะครับ
ม
นะครับเอาละครับก็สุดท้ายยับย้ายท่านรองได้ควักย้ำกันอีกทีหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องมิจฉาชีพนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องของการมารวมกันในการพักชำระหนี้ในครั้งนี้ครับโอกาสของท่านครับ
เชิญค่ะ
ครับก็ถ้าเป็นผมนะครับง่ายๆว่าถ้าเป็นผมถ้าได้รับสิทธิ์นะครับมีหนี้ไม่เกิน300,000เนี่ยผมเข้าแน่นอน
อืม
อืม
นะครับเนื่องจากสิทธิประโยชน์ที่จะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการไม่ต้องชำระดอกเบี้ยนะครับรัฐบาลจ่ายแทน
อืม อืม
นะครับ นั่นก็อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยถ้าเรามีตังอยู่แล้ว
อืม
เช่นว่าไม่ผักก็ได้อันนี้ถ้าเป็นผมก็ยังผักอยู่ดีเพราะว่าหนึ่งรัฐบาลจ่ายให้สองถ้าเราไปชำระนะครับก็สามารถตัดต้นได้เลย
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ตัดต้นได้เลยแล้วก็มีโครงการที่สนับสนุนจาก ทางรัฐบาลด้วยเช่นว่าในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะครับหลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับปีละ300,000
อืม
ราย
ค่ะ
นี่ก็จะรวมกับมหาลัยหรือว่าวิทยาลัยต่างๆที่นะครับที่ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพและนี้นะครับ
อืม ครับ
สำนักงานเกษตรและนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่านะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องมิจฉาชีพนะครับว่า
อืมนะครับ
ค่ะ
สาวประชงนี้นะครับ
มาแล้ว <laughs> ก็
ก็ต้อง
อืม
นะครับแน่นอนนะครับแน่นอนตอนนี้
เร็วเหมือนกัน
เร็ว
มิจฉาชีพก็เตรียมตัวแล้วผมว่าเขาเตรียมการแล้วแหละนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับเชื่อพี่น้องก็ได้รายละเอียดนะครับกันมากเลยครับการพักชำระหนี้เกษตรกรนะครับไม่ใช่เกษตรกรลูกค้าธกส
ลูกค้า
ลูกค้าทุก
ธกส
ธ
ทุกคน
ย้ำกันอีกที
กสครับครับ
เลย
นะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณนะครับท่านพยุงศักดิ์พงษ์พีรมกับรองผู้อำนวยการธนาคารธกสฝ่ายกิจการภาคใต้ครับขอบคุณมากครับท่านรองครับขอบคุณ
ขอบพระคุณท่านรอง
ครับขอบคุณมากครับ
มากครับ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะ
มากครับ
ครับ